หลังจากที่เราฟักกบแล้วนะครับก็สิได้ประมาณนี้นะครับ เอา เตรียมนะครับ เตรียมอ่อมนะครับ หลังจากนึ่งข้าวสุกเราก็สิอ่อมนะครับนี่ กบสองตัวนะครับมื้อนี้อ่อมเลย อ่อมกบ แซ่บๆแน่นอนเมนูนี้ จากเราก็ใส่ตะโคงตะไคร้ลงไปนะครับกับพริกนะครับ เตรียมพร้อมแล้วครับ ที่จะอ่อมนะครับ เหลือแค่ เข้าไปตั้งไฟนะครับ ก็เริ่มรอหม้อข้าวสุกนะครับ ก็จะอ่อมเลยนะครับอ่อมกบ กบนานะครับ ไปไต่มาได้นะครับ
โอ้ยอยากกินหยังบ่มื้อนี้ <laughs> ลุกตื่นขึ้นนึ่งข้าวเฮ็ดแนวกินเนาะ แต่ว่ามันเสียงเจ้ามาเฮ็ดนึ่งข้าวเพราะว่าเอายายคือสิมาเฮ็ดมานึ่งแต่เช้าแท้ รอบสองอ้อมกบ บักหนึ่งได้บ่บุปลา สงสัยว่าได้เฮือเอาให้หมู่หมดบุนี่ มันว่าคันได้ปลาน้อยมามันก็สิพะอั่นมันว่ายายข้างครัวมันว่า กินบ่ได้ปานใดหมู
อ้าวมะเขือรอบนี้คืออ่อนดีว่ะ
เนาะ
ว่ามันสิแก่คืออั่นเที่ยวก่อน
มื้อคืนนี่หมู่ข้อยก็ต้มกินกับอันนั้นอยู่ล่ะ ต้มกินกับป่นน่ะ แซ่บอยู่ บ่
พ่อใหญ่มามื้อใดมันละมาแล้ว
มื้อแลง
อ้าวเขาเขาข้อยหุงไว้อยู่เดะ
ข้อยเห็นอยู่
เห็นข้าวน้อยๆนะ
เอาก็ข้อยก็กะว่าข้อยสิหุงข้าวมื้อนี้
ลูกเจ้าก็สิกินข้าวหุงแล้ว
เออ
ลุกขึ้นมาผัวเฮ็ดหมดแล้ว
อืมโอ้ นอนต่อดีกว่า
พู้น อื้อ บ่เว้าแหน่ยอดากแหน่ ขี้จวกโลด เต็มนาเลย ขึ้นแล้วเด้อเฒ่าเจ้าคือด้านซ้าย
โอ้ยมัน ทันได้สุกดอก
บ่เจ้าคือด้านปีนมันแท้ เอาอ่อนสู่หน่วยไว้บักเขืองวันนี้
แซ่บ
มื้อนั้นมีแต่หน่วยแก่ๆมื้อนี้ปาดบ่ทันพอหน่วยแก่เว้ยนี่พอหน่วยเดียวนี่
อืม